สำบายดีพี่น้อง ต่อพี่น้องเอ้ย เดินทางต่อจาก ท่าแขกขึ้นพู้นแหล้วพี่น้อง ยังบ่ทันครึ่งทางซ้ำ เป็นร้านค้าร้านขายเพิ่น นั่นแหละ ว่าสิถ่ายภูให้เบิ่งพี่น้องแต่ว่ามันบ่เห็นซ้ำมันมีแต่ป่า นั่นๆๆพี่น้องพู้นไกลไกลพู้น
งามเลยลูก
อืม นั่น
ไกลเนาะ
ไกลติดตามต่อไปพี่น้อง บ่ทันครึ่งทางตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว รถก็มีแต่จอดเรื่อยเรื่อย มีแต่จอดเรื่อยเรื่อยแล้วมันก็เลย
ป้าผู้เหมือนเคยเห็นเลย ตอนนี้ยังอยู่อยู่ไหนเนาะ
อยู่ท่าแขกพี่น้องเอ้ย
อ้าว
การนั่งรถที่ไกลที่สุดพี่น้องเอ้ย ไป ตามไปเบิ่งนำกัน
ผ่านป่า
ผ่านป่าผ่านดง เราน่ะบ่เห็นหยังเลยพี่น้องมีแต่นอนกับนอน นอนเพราะว่าเมารถเลยนอน อื้อหือ ศูนย์ยูนิเทลอยู่วันนี้ นี่นี่ เออบ่แม่นเนาะมันเป็นป้ายโฆษณา ภูพี่น้องเอ้ย อืม
พี่น้องก็บ่ได้ อ้ายค่อยเข้าไปกับลูกอยู่ บ้านลูกเรายังบ่ได้เป็น ข้างเรารับไปแม่ทางง่ายแล้วนะ
ติดตามเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ สิไปเบิ่งเวียง ไปเบิ่งเวียงจันทน์ครั้งแรก สิเป็นแนวใด ถนนหนทางก็เพพังเบิด ภูพี่น้องเอ้ย ให้ใกล้ใกล้เลยแหม นี่คือภู สูงขนาดพี่น้อง มันเป็นหน้าผาเลยแหม ทำบ่ทันเลย อ่าเด้อพี่น้อง ลายตาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ จนได้แหงนเบิ่งแหม โอ้ อืม อืม ป๊าพี่น้องสูงอีหลี จักฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยมันไกลกะด้อ หลักไฟฟ้านี่ไปอยู่ไสก็เห็นคือเก่า เน่งมาแต่บ้านเราพู้นพี่น้องหลักไฟฟ้าแฮ่งสูงนี่ สภาพ
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังอยู่รถอยู่
ตอนนี้จักโมงแล้วบ่ก่อน สองโมงสิบหก ยังบ่ทันฮอดปากกระดิ่งพี่น้อง ยังไกลอยู่ปากกระดิ่งก็ มืดพู้นแหล้วฮอดเวียงพี่น้องเอ้ย
ไปสิฮอดจักโมง <laughs> แต่ว่าบ่ได้เมาพี่น้องเอ้ยธรรมดา
เพิ่นสิฮอดจักโมง กินยาเข้าไปก็เซาคือกันเราก็ดายพี่น้องบ่เมาแล้ว
อืม
ลมพัดแหน่นะ
แม่นตอนนี้ เดี๋ยวลงเขาลงห้องน้ำไปยัง
ตอนนี้ ตอนนี้กำลังสิลงห้องน้ำสาวจ่อยกำลังสิลงห้องน้ำ ไปห้องน้ำ
เราก็สิลงก่อน
ไปไหม อืม
แต่ขี้กีดแน่นอนยัง
มันยามมันก็จะกรีดๆแหน่จักหน่อยพี่น้องคนหลาย รถก็จอดดู๋เพราะว่าหยัง อั่น ลงท้ายบ่าวพี่น้องปลดทุกข์ ลงปลดทุกข์ จักฮอดไสแล้วนี่ก็ดาย จักฮอดไสพี่น้องเรายังบ่รู้
เพิ่นก็มาขายอิหยังเนาะ
เพิ่นก็ขายถั่วดินขายหยังหั้นแหละ
ขายข้าวโพดขายมะม่วง
ผู้ใดอยาก
มันสิมีหยัง
อันนี้สิเป็นแอดรถพี่น้องยืนสูบยาอยู่ แอดรถ
โชเฟอร์บ่
แอดผู้อันนั้นเด้ผู้เก็บปี้ผู้หยังหั้นเด้
อ่า
เด้ขึ้นมา
อ่า มาขายเอาสิ
อ้าวมาขายหยังเด้
เอาบ่ไข่ก็มี
ใส่หมี่
เอาอยู่
เอาหมี่นะจ๊ะ
มีถุงเท่าไหร่
เจ็ดพัน ไข่จ้ามเดี๋ยวปะ
เออ เจ็ดพันเอาเงินมาจ่ายก่อน เพิ่นขึ้นมาขายบนรถพี่น้องเอ้ย
แม่ค้าขึ้นมาขายอยู่รถเลยพี่น้อง มีบักม่วงมีถั่วดิน
สลีมา
เหี้ยหลาย
คนละเจ้าบ่ มาขายฮอดรถบริการได้มีพี่น้อง
ได้มีหนึ่งถุงคิดอยากพี่น้องเพราะว่าเซาเมารถละ
อืม
ลาบลงห้องน้ำสิลูก สลีเด้อสลี
ฮอดปากกระดิ่งพี่น้องเอ้ย
เอาปากกระดิ่งแล้ว
อ่า ด้านล่าง
อืม ผ่านมาเลย
มันผ่านแล้วเด้
เออบ่เห็นบ่รู้
เซลกระดิ่งในไกลๆนี่นะด้านหลังอะ
อืม
ก็ ต้นไม้ปลายทางจุดหมายปลายทาง
อยู่วังเวียงหลายคนก็คอมเมนต์ถาม
อยู่เวียงจันทน์อยู่เวียงจันทน์ อยู่นครหลวงเวียงจันทน์เลยพี่น้องตอนนี้ก็กลายครึ่งมาแล้วแหละ ประมาณ หกโมงแลงหรือห้าทุ่มสองทุ่มพู้นแหละสิฮอดพี่น้อง ก็บ่ได้ใกล้ๆ
หลายคนก็ขึ้นรถจักโมงบ่
ขึ้นรถแต่เก้าโมงเก้าโมงเช้าพี่น้อง
เก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้าตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วแหละ ห้าโมงสิครึ่งแล้ว ยังบ่ทันฮอดอยู่ นอนจนเมื่อยนอน
ยังบ่ทันฮอดห้าโมงได สามโมง
สิบห้าโมงอะ
อืม และพี่น้องระยะทางก็อีกยาวไกล
สิบห้าโมงไปต่อพี่น้อง พาลุยต่อ
จักเมาหรือบ่เมาสรุปแล้ว
บ่เมามีแต่อยากนอนอย่างเดียว
มีแต่นอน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 จนฮอดกว่าสิฮอดนะเพื่อน เพื่อนซื่อๆ
นอนอย่างเดียวแบบอื้อหือสภาพ
ใช้เวลาก็ส่ำไปกรุงเทพเนาะ
ซ้ำบ่
ฮ้วย กรุงเทพสิไกลกว่าหน่อยหนึ่งบ่
อืม
นี่แหละ แต่ระยะทางก็บ่ไกลบ่ใกล้ กรุงเทพอาจสิใกล้ ไกลกว่าชั่วโมงหนึ่งอิหยัง
อืม
ลื่นกันหั้นนะ เรามาคำนวณเบิ่งแล้ว อันนี้มันคันจอดบ่ดู๋มันก็สิฮอดไวอยู่นี่จอดดู๋เนาะถ้ามา
จอดอยู่จอดเอาโดยสาร
ถ้ามารถ แบบว่าเราขับมาเองเราน่ะ ก็บ่ไกลเนาะ ถ้าแล่นรถไวนะ
อู้พี่น้องเอ้ย
อยู่ในตีนภูเราน่ะ
มีแต่ตีนภูนี่แหละ
ไต่
นั่นคือภูนะจ๊ะพี่น้อง ไปยาวต่อพี่น้องเอ้ยพู้นแหละ ไปพ้อกันอยู่เวียงจันทน์นครหลวงพู้นแหละจักโมงจักโมงสิฮอดก็ติดตามเบิ่ง จักฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ย
ระหว่างเดินทาง
เบิดมื้อเลย
ฝนตก
เดินทางเบิดมื้อเลยมื้อนี้ ฝนก็ตกเพราะฝน
โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่งบ่ บรรยากาศนี่นะพี่น้องฝนตกเลยตกริน ประมาณหกเจ็ดโมงพู้นแหละสิบแปดสิบเก้าโมงพู้นแหละสิฮอดเวียงพี่น้อง จุดหมายเรานครหลวงเวียงจันทน์ ตอนนี้เราจะมาแวะร้านเฝอ ร้านเฝอพี่น้องนั่นนี่ เฝอแซ่บเพิ่นว่า ฝนตกจนน้ำไหล น้ำไหลย้อย ละคนพี่น้องเอ้ยอืม
อืมกับภาพผู้ศพค่ะ อืม กินนำ กับพวดซาลี่เด้อพี่น้อง
ฝนก็ตกอืม
ฝนก็ตกบรรยากาศดีมาก
จะได้ไปนอนไสแล้วมื้อแลงพี่น้องสิไปนอนไสบ่รู้
โอ้โหเลย
รอชมนำกัน สภาพหน้าตาด้านหลังพี่น้องก็ยัง
แมงเพิ่น
<laughs> เขาซะเอื้อย
ไปเนี่ย เบิ่งก็หักเขาเบเบิ่ง
แนะ
พันสมบัติกันบ่
จักปันหยังนั่นน่ะจักปันหยังกัน
มี
จักวันหยังกันพี่น้องนะ
สู้ๆพี่น้องเว้ย เดินทางไกล
ลุยเป็นลุยเดินทาง
นั่งรถ
ไกลสุดเลยพี่น้องเอ้ย
อ่าหกชั่วโมงหรือเปล่า
เออเริ่มแต่เก้าโมงเช้าพู้นตอนนี้ก็
สี่โมงเหรอ
สี่โมงกว่าแล้ว
หลายชั่วโมงเติบพี่น้องเอ้ย
มืดพู้นแหละฮอด
อ่าไกลสุดเลย
สุดๆเลยมื้อนี้
ฝากนาง เฮียพี่น้อง
เซาเอื้อย
เอื้อยกูมีกูบอย
รับชมต่อไปพี่น้องเอ้ยพักรถเขาเจ้าพัก พักกินข้าว
บ่าวไปโดนซีเบิด
พักกินข้าว
ล้างมือหาก็ขึ้นจากลำหน้าพี่น้องเหลือมุ่งๆเลย
นอนนั่นนั่งน้ำนอนนอนเราก็นอนมานำทางพี่น้องเอ้ย มีแต่นอนอย่างเดียว เดี๋ยวสิพาเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง อัปเดตจนฮอดนครหลวงเวียงจันทน์พู้นแหละ
อืม กินอิหยังอะ
จักกินอิหยัง ภูพี่น้องเอ้ยเราก็สิเคยเห็นนี่แหละ สายภูยาวยาว เราก็สิเคยเคยเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาไกลที่สุดที่เคยที่เคยมานั่งรถเท่าใดชั่วโมงแหละ นั่นพี่น้องโอ้ เบิ่งก็นาข้าวเขาเจ้าก็มีเด้อแถวนี้ มีนาคือกันเขาเจ้าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกัน สายไฟแรงสูงก็ยังฮอดพี้เสยพี่น้อง งามแรงพี่น้องเอ้ยภูน่ะ ก้อนขี้เมฆน่ะไหลผ่านเลยพี่น้องพู้จอมมันพู้ ขาวอยู่ อืม นั่นแหละพี่น้องเอ้ยสิได้ลาแล้วขอบคุณที่เข้ามารับชมไว้พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย
อยู่เวียงเลย
อยู่เวียงพู้นแหละพี่น้อง
รอชมเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจให้แหน่
รอเบิ่งพี่น้องเอ้ย